เออเบิ่งงานน้องอ้วนขี่จักรยานเก็บสาดพี่น้อง วางไว้ก่อนลูกวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยเก็บนะคะ น้องอ้วน สวัสดีค่ะ เอออีหล่าคือขี่จักรยานตากแดดลูกบ่ฮ้อนเด้อ
บ่จ้า
บ่จ้าโอ้ยเนาะพี่น้องเดี๋ยวขยะก็สิได้พากันเก็บแล้วพี่น้องลมพัดเนาะพี่น้องเนาะแม่คำมอนเราก็เตรียม
ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลาย
เตรียมของขึ้นรถเนาะจากน้อยเราก็สิได้เดินทางเด้อพี่น้องเด้อนี่น้องเต้ยครับ กินน้ำสวัสดีครับน้องเต้ยก็เฮ็ดงานซอยแม่เนาะพี่น้องเออแต่มื้อเช้าแล้วพี่น้องจะกินข้าวน้องเต้ยเดี๋ยวก็แม่เต้ยก็สิตัดผมให้อยู่เนาะจ้ะเนาะแล้วก็ตัดผมน้องเต้ยไปยังลูกมื้อเนี่ย
บ่ได้ไปไส
เดี๋ยวเอาของมาให้แม่เรียบร้อยแล้วมันบอกครับ ครับน้องเต้ยนี่ก็น้องมิ้วพี่น้องน้องมิ้วกำลังเฮ็ดเนื้อให้แม่เฮ็ดสมเนาะจ้ะเนาะน้องมิ้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เออมือบ่ทันว่างพี่น้องเออน้องมิ้วสวัสดีครับอายิ้มหล่อหน่อยลูก <laughs> น้องมิ้วเฮ็ดเนื้อให้แม่อยู่เนาะพี่น้อง
แม่นว่าช่วงพักวงบ่มี
กำลังสิเฮ็ดสมเนื้อพี่น้องให้ล่ะก็เฮ็ดผลไม้ละมื้อเนาะพี่น้องน้องเตยก็รอเฮ็ดสมให้น้องไอ้น้องมิ้วเฮ็ดเนื้อให้แม่เรียบร้อยน้องเตยก็สิคั่นสมเนาะพี่น้อง
เต้ยเด้
น้องเตยก็ยื่นนั่นล่ะกับน้องตาล
แกะกระเทียมนะคะ
จ้ะ
ยี่ห้อเนาะครับเนาะ
โดนพ่อกัน
เออโดนๆพ่อกัน
แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็สิมีแต่ไอ้หยัง
นี่พวกลานฟักเนี่ย
เออเบิ่งหลานเนาะพี่น้อง
มิตซู
มื้อนี้เจ้ออกมาเนาะ
จ้า
จ้า
คิดฮอดว่าบ่ได้มาหลายมื้อนะ
จ้าช่องจรัสศรีพาเที่ยวเด้อพี่น้องเด้อฝากน้ำแน่จ้า
ฝากได้เด้อจ้า
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ของยายอันยายนุ้ยนะเด้อ
จ้า
บ่ได้เลยซุมื้อเนี่ย
จ้าจ้าเรื่อยๆแหละเจ้เรื่อยๆจ้า
คักหลาย
จ้าเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้องพอขมวลเรากำลังสิออกเดินทางแล้วพี่น้องเตรียมรถเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วแล้วก็เช็คอีหยังเราอยู่เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็สิได้เอาหยังไปฝากบอดกับน้องอีหลานำแน่บุพี่น้องและท่านออกเดินทาง เดินทางดีๆเด้อ
เดินทางไปไส
เอาจากแล้วเจ้าไปใส่สันไปเฮ็ดงานบ่ว่าแม่นติ
เพื่อเดินทางดีๆนอนเปียอยู่บ่ต้องเดินทาง
เอาก็บอกไว้ บอกไว้ย่านลืม
บ่
บอกไว้ตัว
บอกตอนขึ้นรถพุ่นล่ะเนาะเดินทางดีๆเด้อเขาว่า
ติ
อันนี้นอนเปียอยู่เดินทางดีๆเด้อ
เออนอนดีๆเด้อซั่นน่ะเปียที่ขาดบ่ฮู้เรื่องเด้อ
โอ้โทรศัพท์แบตสิหมดอีกแล้ว
เอากระชาดเด้อท่าน ตัวเจ้าสิไปเจ้าก็ชาร์จไว้ตัว
ข้อยเห็นต้นไม้ข้อยจั่งแม่นข้อยมีความสุขแฮงแท้วะ
เออ ต้นไม้นี่ เห็นต้นไม้นี่มีความสุขหลายกว่าเห็นหน้าเมียติ
แม่น
โอ้โห พี่น้องเอ้ย ฟังเอาเด้อ เออ หวานคือหยอกกันอยู่ซั่นเด้
เห็นหน้าเมียเมื่อยตึมนั่นนี่ แต่ว่าเห็นต้นไม้นี่ซื่นโลด
โอ้ เพิ่นว่าล่ะพี่น้อง เป็นคือพ่อใหญ่คำม่วนบ่พี่น้อง หมู่เจ้าเป็นคือกันบ่ เออ เห็นหน้าเมียแล้วเมียน่ะแหม เออ โอ้ ขยันเราเห็นหน้าเมียแล้วนอนแล้วเมียอยู่น่ะเนาะ
เห็นหน้ายายหนุ่ยสองเท่าก็เห็นเมียพุ้น เบื่อหลาย ยายหนุ่ยหัวล้าน
กะซ่างเนาะพี่น้องเนาะ กะซ่าง
เคยเห็นตัวจริงแล้วบ่พี่น้อง
อย่า เจ้าอย่ากวนสักข่อย
เคยเห็นตัวจริงแล้วบ่ ยายหนุ่ยหัวล้าน
สวัสดีค่ะ โอ้ เราญาติโทรศัพท์ข่อยไปเด้น่ะพี่น้อง เออ
เออ พี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย หัวล้าน
เราญาติโทรศัพท์ข่อยไปถ่ายข่อยแหมพี่น้องเบิ่งดู
เราเป็นป้า เราเป็นป้า เราเป็นเอื้อยของพี่ ของเมียข่อย
จ้า จ้า
ข่อยนี่ได้กับน้องสาวเรา
เออ
คืออิหยังอะ อิหยังเนาะ น้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อย พี่ชายน้องเขยแม่
เออ เว้าไปพี่น้อง
โอ้ยเนาะ งง
งง เว้าเองงงเองพี่น้อง โอ้ย เสียงไหลไปคำม่วนเนี่ย
เอาตอบมาให้แหน่เด้อพี่น้อง อัน น้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อยนี่ ตอบมาให้แหน่ในเมน แม่นผู้ใดซั่นเนี่ย
ตอบให้เราแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ตอบให้เราแหน่ เออ นั่นน่ะ เราก็งงเราคือกัน เราถามแล้วเราก็งง เจ้าตอบได้บ่บัดนี้เนี่ย
คิดมา 8 ปีแล้ว
โอ้ คิดมา 8 ปีแล้วซั่นพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้เนี่ย คิดมา 8 ปี
น้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อย ผู้ใดวะ
ถามเองงงเอง
น้องแม่มันเป็นน้องแม่ข่อย โอ้ย
<laughs>
เม่นมา เม่นมา
<laughs> เม่นมา <laughs> เม่นมาพี่น้อง เม่นมาให้เราแหน่เด้อ เราก็ตอบเอง เราก็งงเอง เราก็ตอบบ่ได้คือกันละเนาะพี่น้อง เอา ให้เราพักผ่อนจักหน่อย ให้เราได้ออกเดินทางพี่น้อง เรากินข้าวกินน้ำก่อน บ่ค่อยกิน เราก็บ่ทันได้กินดอก
ไปชาร์จแบตก่อน
เออ ไปชาร์จไป บัดนี้สิออกเดินทางมันสิยากเนาะ มันสิบ่มีแบตเนาะ ไปแล้วพี่น้อง ตุสุตาสะไปแล้วพุ้นน่ะ พวก โอ้ย เกาดากอีกพี่น้อง <laughs> โอ้ย คลิปเวียนไว้ก็สิได้จังแต่จังซี่ล่ะเนาะ เออ บ่ได้ดีๆ นำเพิ่นดอก บ่ได้ดีนำเพิ่นดอกอันเก่า
เป็นแนะนำเราอยากเฮ็ดหยังอยากมีรายได้ แต่ว่าให้เราเฮ็ดรายได้ เฮ็ดหมูแดดเดียว แล้วก็มาใส่แบรนด์เฮาเอา เฮ็ด
พี่น้อง เพิ่นเลี้ยง เว้าเรื่องการทำมาหากินอยู่พี่น้อง
เดี๋ยวข้อยสิให้สูตรหมัก
เออจ้า บอกไว้อยู่ว่าสิให้สูตรหมัก ก็สิได้หมักกับมัน
มันเฮ็ดผู้เดียวทั้งหมดมันเฮ็ดบ่ได้
เฮ็ดบ่ไหวผู้เดียวน่ะ ผู้ใดสิมาเฮ็ดน่ะ เตยสิแนะนำแล้วก็
แบ่งกันมาเฮ็ด แต่ว่าขายอยู่ในแบรนด์เดียวกัน ข้อยบ่เอาหยังดอก เจ้าเฮ็ดได้ เจ้าลงทุนเอาเอง เฮ็ดเอาเอง
เจ้าลงทุนเอาเอง เพราะว่า
พี่น้องเพิ่นเว้าธุรกิจกันอยู่
มีหยัง
เพราะว่าเตยบ่เอาเงินนำดอก
คืออยู่ในนี่ว่าหมูแดดเดียวแบรนด์เดียวกันไปเลย ขายก็ขาย ผู้ใดสั่งก็ไป
สั่งก็เฮ็ดไปเลย
หมูหมักหมูนั่นเฮ็ดได้เบิด
เตยเฮ็ดหมูหมักส้มหมูแดดเดียวน่ะ เตยเฮ็ดมาแล้ว
แซ่บอยู่เด้ล่ะเนาะ
แซ่บจ้ะ แต่ว่าเตยบ่มีเวลาเฮ็ด หลายๆ ท่านก็แนะนำว่าอยากได้หมูแดดเดียว
ตู้แช่ก็มี
ตู้แช่เตยก็มี เตยมีทุกอย่างอยู่
คันว่าสิเฮ็ดหมูหมักน่ะ ตู้แช่ เขาสั่งมาเฮาก็นั่นไป เฮ็ดบุญนำแหน่ ขายแหน่ เดี๋ยวมันก็มาเองดอก แนวหมู่นี่
เนาะ ก็นั่นไว้ว่าสิว่าเอาตู้กับน้อง มานั่งไล่นั่งหยังน้อง
เรื่องบุญนี่ข้อยเชื่อเด้อ ข้อยบอกเลย ข้อยบ่มีเงินดอก
ขอคิดนั่นได้ว่า
ข้อยบ่มีเงินดอก อันนี้สิเว้าเรื่องบุญ
ฟังแหน่
บ่มีเงิน มีติดตัวอยู่ 200 300 ห่าเทื่อข้อยเห็นคนที่เขาทุกข์ยากกว่าข้อย ข้อยก็หยิบยื่นให้ 20 บาทโลดนะครับ
เรื่องบาป
ห่าเทื่อข้อยให้ 50 บาท ให้ไปโดยที่เราสงสารเขา ว่าเขาก็สิอยากกินน้ำกินในคือเฮาอยากนี่ล่ะ พอได้ซื้อน้ำกินประทังไป พอมันพ้นผ่านหรือว่าต่อยอดชีวิตเขาไปได้จักหน่อยหนึ่งก็ยังดี ว่าแต่นี้เฮ็ดไปแล้วบ่ได้คิดอิหยัง บ่ได้คิดเลย จู่ๆ มันก็มาเองแหม มีคนโทรเข้ามา โอนเงินเข้ามาให้ เอ้า
เนาะ เหมือนเมื่อวานนี่เนาะ
นี่บ่ สิ่งนำคนเฮ็ดบุญ โดยที่บ่ได้คิดว่า เออ กูทำไปแล้วกูต้องได้กลับคืนมานะ